กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับกับรายการห้องข่าวสุดสัปดาห์นะครับ เรายังอยู่กับประเด็นเรื่องของมาตรการควบคุมอุบัติเหตุจากรถตู้โดยสารอยู่นะครับ ฟังมุมมองทั้งในส่วนของอธิบดีกรมการขนส่งทางบก และก็ผู้อำนวยการขสมก.ในช่วงต้นของรายการไปแล้วนะครับในช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับนักวิชาการนะครับที่ได้มีการติดตามเรื่องของการใช้ความเร็วบนท้องถนน ท่านเป็นนักวิชาการนะครับอีกผู้หนึ่งที่ได้มีการเข้าไปศึกษาวิเคราะห์เรื่องของความเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของบริการรถโดยสารสาธารณะเราจะไปคุยเรื่องนี้กับทางท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทวีศักดิ์แนะแต่กระโทกนะครับท่านเป็นหัวหน้าหน่วยวิจัยความปลอดภัยทางถนนจากมหาวิทยาลัยนเรศวรท่านอาจารย์ทวีศักดิ์อยู่ในสายกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแล้วนะครับอาจารย์ทวีศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับอาจารย์เองได้มีส่วนเข้าไปศึกษาเรื่องของการใช้ความเร็วของ ยวดยานพาหนะบนท้องถนนที่ผ่านมาเนี่ยมองเรื่องของอุบัติเหตุรถตู้ที่มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งในขณะนี้ยังไงครับท่านอาจารย์ครับ
ครับในส่วนของอุบัติเหตุรถตู้นี่คง มีองค์ประกอบ หลักๆประมาณ5เรื่องที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องที่อาจจะต้องมองทั้ง5เรื่องพร้อมๆกัน
ครับ
ก็คือปัญหาเรื่องของความเร็ว ปัญหาเรื่องของตัวคนขับเอง ปัญหาเรื่องของถนนแล้วก็ ปัญหาเรื่องของ ตัวยานพาหนะครับ
ครับ
ส่วนสุดท้ายก็คือปัญหาเรื่องของการจัดการเนื่องจากมันมีความเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานครับ
ครับเอาความเร็วเป็นยังไงฮะอาจารย์ครับ
คือ ตัว รถตู้เองเนี่ยเราจะเห็นว่าความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ก็เข้าใจว่ามัน มีขนาดเล็กมันก็น่าจะวิ่งได้เร็วเหมือนรถเก๋ง
ครับ
แต่ในความเป็นจริงเนื่องจากมันเป็นรถโดยสารสาธารณะ เราก็คงจะต้องมีการปรับความเร็วลงมาให้เหมาะสม ซึ่งในปัจจุบันนี้ความเร็วที่ยังใช้กันอยู่ บางถนนบนถนนเนี่ยเราก็พบว่า ตำรวจตรวจจับความเร็วเนี่ยรถตู้ขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆเลย
ครับ
มีการแอบเก็บข้อมูลรถตู้ที่วิ่งอยู่เนี่ยบางคันเนี่ยเร็วเข้าไปถึง140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โหครับ
ตรงนี้ก็เป็นอันตรายที่เราคิดว่าจำเป็นที่จะต้องมีวิธีการจัดการในเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน ครับ
ครับ ในเรื่องความเร็วเนี่ยอาจารย์เองเคยเข้าไปศึกษาเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่รถตู้แต่ก็อาจจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถโดยสารสาธารณะอื่นๆเนี่ยความเร็วในขณะนี้ดูเหมือนว่าหน่วยงานต่างๆก็กำหนดความเร็วไม่เหมือนกันอย่างเช่นบางบนทางด่วนก็อีกแบบหนึ่งตำรวจทางหลวงก็อีกแบบหนึ่งโดยมาตรฐานมันควรจะเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับเรื่องนี้ครับ
คือจริงๆความเร็วมันก็คงขึ้นกับหลายองค์ประกอบ ในส่วนทั่วๆไปเนี่ยเราก็รู้แล้วว่า ถ้าเป็นถนนนอกเขตเมือง ก็ใช้กฎหมายเรื่องของพรบจราจรก็ใช้ความเร็วประมาณ 90แต่ถ้าเป็นถนน
ครับ
ในเขตเมืองก็ให้ประมาณ 80ส่วนถ้าเป็นถนน
อืม
ทางพิเศษ ก็จะมีทั้งถ้าเป็นโทเวย์ก็ให้80 แต่ถ้าเป็นมอเตอร์เวย์ก็120นะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นความเร็วมันก็แตกต่างกัน
อืม
ในขณะที่จริงๆแล้วลักษณะของรถเองกับการใช้งานเนี่ยมันก็คล้ายๆกันเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้อง
อืม
มากำหนด ความเร็วตามประเภทของรถที่ใช้งานมากกว่าครับ
ครับผมเคยได้ยินได้ฟังผู้ประกอบการรถตู้บอกว่าถ้าหากว่าเขาไปใช้ความเร็วเหมือนกับที่ทางการบอกว่าถ้านอกเขตเมืองใช้ความเร็วได้แค่90กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีผลต่อการไปส่งผู้โดยสารก็จะล่าช้าจะมีผลในการทำเที่ยวจริงๆแล้วเราต้องเอาข้อเท็จจริงตรงนี้มาพูดคุยยังไงฮะท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าสมมุติเที่ยวหนึ่งเนี่ย
อืม
เราขับใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมง ใน1ชั่วโมงเนี่ยถ้าเราขับความเร็ว90เราก็ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งแต่ความเร็ว20เราลดเวลาไปได้แค่15นาที
อืม
นี่คำถามว่า15นาทีตรงนี้แหละ มันเพิ่มไปพร้อมกับอันตรายจำนวนมหาศาลเนี่ยมันคุ้มไหมกับเวลา15นาทีที่เราลดลงไปได้ แล้วส่วนใหญ่15นาทีตรงนี้เมื่อไปถึงปลายทาง คนขับเขาก็ไม่ได้ขับรถเลยเขาก็ต้องนั่งรอจนกระทั่งผู้โดยสารเต็มอีก
ครับ
มาตรงนี้เองถามว่าความเร็วที่เพิ่มขึ้นมันทำให้ เขาได้รายได้เพิ่มหรือเปล่าเพราะจริงๆก็ไม่ได้ได้รายได้เพิ่มขึ้น ครับเพราะฉะนั้นแต่ความเสี่ยงมันกลับเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
เราคงต้องดูตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญมากกว่าครับ
ครับทีนี้มาถึงประเด็นคนขับอาจารย์มองประเด็นนี้อย่างไรครับ
ครับคือถ้าเราดูจากจำนวนรถจดทะเบียนรถตู้เนี่ย
ครับ
มันขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากเลย จาก 3,000 กว่าเป็น 8,000 กว่า คำถามที่ถามมาก็คือแล้วคนที่มาขับเนี่ย เราได้เตรียมความพร้อมเขามากน้อยแค่ไหน โดยทั่วไปตอนนี้ก็คือใครที่มีใบขับขี่ รถโดยสารสาธารณะก็มาขับรถโดยสารสาธารณะได้
อืม
แต่เราไม่มีการกำกับดูแลในเชิงของการ อบรมการให้ความรู้ การให้ทักษะจำเป็นในการขับรถตู้ซึ่งจะแตกต่างกับรถประเภทอื่น ครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มองว่า เราเองคงต้องมาหันมาลงทุนในเรื่องของการอบรมพัฒนาคนเหล่านี้ให้สามารถมีศักยภาพในระดับมืออาชีพให้ได้ครับ
ครับอาจารย์มองดูการอบรมการให้ใบอนุญาตคนขับรถตู้สาธารณะทุกวันนี้เนี่ยพอมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาบ่อยครั้งตรงนี้เราควรจะต้องเพิ่มความเข้มข้นในเรื่องใบอนุญาตประเภทนี้ยังไงบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
เส่วนหนึ่งปัญหาของเรื่องใบขับขี่เนี่ยก็คือ หน่วยงานที่ดูแลเนี่ย ก็ได้รับการเรียกร้องว่าอยากได้ใบขับขี่เร็ว เป็นการมาให้บริการประชาชนคณะควรจะรีบดำเนินการ เมื่อเร็วๆนี้ก็มีการสามารถจะอบรมและได้ใบขับขี่ภายใน1 วัน
อืม
ซึ่งถามว่าจริงๆแล้วแต่ละคนเนี่ย พื้นฐานที่แตกต่างกันทักษะที่ไม่เท่ากันเนี่ย เราควรจะให้อบรมในเวลาสั้นๆเหมือนกันได้หรือเปล่า
อืม
นะตรงนี้เองเนี่ย ในส่วนนี้ก็ ขั้นตอนการให้ใบขับขี่คงจะต้องให้ไปแต่ว่าเรากลับจะต้องมาดูว่าเมื่อให้ไปแล้วเนี่ยเราจะมีมาตรการหลังจาก นั้นยังไงบ้างในการกำกับดูแล อาจจะต้องมีมาตรการในการลงโทษที่ชัดเจน ถ้าทำผิดซ้ำขับผิดบ่อยอาจจะต้องพักใบขับขี่ชั่วคราว สิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นมาตรการทางด้านใบขับขี่ที่มากำกับดูแลคนขับครับ
ครับผมมาถึงประเด็นถนนครับถนนเองลักษณะทางกายภาพมีส่วนสำคัญต่อการเกิดอุบัติเหตุยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับในส่วนของถนนเองเนี่ยเราก็พบว่าหลายๆเคสที่เราลงไปดูเนี่ย ลักษณะความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ย บางครั้งมันมาจากตัว วัตถุที่อยู่ข้างทางถนนเอง
อืม
มันทำให้เกิดความรุนแรง คือถ้าเราขับรถในถนนในเมืองไทยเนี่ยเราจะรู้เลยว่า เผลอเพียงนิดเดียวงีบไปเพียงแวบเดียวเนี่ย
อืม
มีสิทธิ์หลุดถนนไปชนกับต้นไม้
อืม
ชนเสาไฟชนเสาป้ายต่างๆซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันเป็นปัจจัยเสริมให้เกิดความรุนแรง หลายๆเคสที่จำนวนคนตายมัน ส่วนหนึ่งมาจากการกระแทกอย่างรุนแรงกับวัตถุพวกนี้ เนื่องจากว่าตัวรถตู้เองเนี่ยก็คงไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้บนความเร็วสูงๆแล้วก็ไม่ได้ออกแบบมาให้วิ่งอยู่บนถนน ความเร็วสูงอยู่แล้ว นี้พอเราไปเจอกับของที่เป็นของแข็งอันตรายขึ้นมา ความผิดพลาดนิดเดียว มันก็นำไปสู่ความรุนแรงได้ครับ
ครับอาจารย์ครับเรื่องของถนนเนี่ยผมทราบว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยพูดคุยกับกรมทางหลวงว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ยจริงๆมันก็เป็นส่วนสำคัญในการไปเพิ่มแรงกระแทกก็เห็นบอกว่าถนนตัดใหม่ปัจจุบันก็จะเป็นต้นไม้พุ่มเตี้ยๆเพื่อชะลอความเร็วเหมือนกันในต่างประเทศหรือว่าอาจจะมีเส้นขอบข้างทางอยู่ด้วยเนี่ยอาจารย์มองจุดนี้ยังไงครับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ครับ
ผมก็เห็นด้วยครับว่า
อืม
ถ้าเราสามารถจะเปลี่ยนเป็นต้นไม้ที่เป็นพุ่มเตี้ยๆได้แต่ตอนนี้ปัญหาก็คือว่าไอ้ของเก่าที่มีอยู่เดิมเนี่ยเรายังไม่รู้จะจัดการกับมันยังไง
นั่นน่ะสิฮะ
ตรงนั้นเองเนี่ยถ้าเราจะไปตัดก็จะมีปัญหาอีกว่ากลุ่มผู้อนุรักษ์ธรรมชาติเขาก็มองว่าเป็นการไปตัดไม้
อืม
ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบเขาก็เข้าใจปัญหาแล้วเขาก็คงอยากจะดำเนินการ แต่เขาไม่รู้จะจัดการยังไงกับปัญหาเพราะว่าทันทีที่ ไปทำอะไรกับต้นไม้ก็จะกลายเป็นปัญหาอีกแบบหนึ่งที่เขาจะต้องไปเผชิญแล้วก็หาวิธีการแก้ไขครับ
อืม ครับทีนี้มาดูในส่วนของรถตู้ซึ่งเป็นยานพาหนะในการเดินทางเดิมในอดีตเราจะเห็นว่ารถตู้นั้นก็จะเป็นรถตู้ที่มีการดัดแปลงมีการไปเพิ่มจำนวนที่นั่งปัจจุบันกฎหมายก็กำหนดให้เป็นรถตู้รุ่นใหม่นะครับที่มีหลังคาทรงสูงติดตั้งแก๊ส NGV มองดูรถตู้ใหม่ในขณะนี้ยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ปัญหาส่วนหนึ่งของรถตู้เนี่ยคือเรื่องของจำนวนเบาะที่นั่งบนรถนะครับ
อืม
ตัวจำนวนเบาะเองเนี่ยคือถ้าเป็นรถรุ่นเก่าตอนนี้ที่เราลองไปศึกษาดูเนี่ยเราพบ ปัญหาที่น่ากลัวหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องของ การที่รถเนี่ย ไปกระแทกกับ ตัวเสา ตัวต้นไม้แล้วหลังคาซึ่งไม่สามารถรับแรงได้เนี่ยมันยุบลงมาทับ
อืม
ศีรษะ ของผู้โดยสารจนกระทั่งบาดเจ็บรุนแรงหรือบางครั้งก็เสียชีวิต ตรงนี้เองเนี่ย ถ้าเรานั่งเครื่องบินเนี่ยเราจะรู้สึกรู้ได้อย่างหนึ่งคือเวลาเราขึ้นไปบนเครื่องบินเนี่ยเขาก็จะบอกเราว่าในกรณีที่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ครับ
ผู้โดยสารเนี่ยจะต้องก้มตัวลงแนบกับหัวเข่า
อืม
เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองไม่ให้มีอะไรหล่นลงมาหรือไม่ให้เกิดการกระแทกกับตัวเบาะที่นั่งได้ แต่ปรากฏว่ารถตู้ที่เรามีอยู่เนี่ยหนึ่งเราก้มลงไปก็ไม่ได้เพราะพอก้มไปก็เจอพนักข้างหน้า
ครับ
สองก็คือมันไม่มีเข็มขัดยึดเอาไว้เพราะนั้นมันก็เลยไม่ปลอดภัยเมื่อกับเครื่องบินซึ่ง
อืม
เรามีทั้งเข็มขัด ก้มตัว
ครับ ครับอาจารย์ทวีศักดิ์ครับเสียงรู้สึกว่าจะขาดหายไปนะฮะอาจารย์ทวีศักดิ์ครับอ่ะ
ครับ ฮัลโหลครับ
ฮะได้ยินแล้วครับอาจารย์ครับต่อครับ
ครับ
ครับ
เพราะนั้นปัจจัยตัวนี้ก็คงมีผลต่อเรื่องของความรุนแรงแล้วก็การบาดเจ็บ
อืม
เราอาจจะต้องมาดูว่าที่นั่งของรถตู้เนี่ยมันอาจจะต้องมีที่ว่างพอที่เราสามารถจะก้มลง ในกรณีฉุกเฉินได้หรือเปล่าเหมือนกับที่เราก้มลงบนเครื่องบินนะครับ
อืม ครับจริงๆแล้วรถตู้โดยมาตรฐานมันมีแค่12ที่นั่งแต่ปัจจุบันระเบียบของกรมขนส่งทางบกให้ไปเพิ่มที่นั่งได้ถึง17ที่นั่งอาจารย์มองอย่างนี้จุดนี้ยังไงครับอาจารย์ครับ บางจุดก็มีบางคันก็เพิ่มไปคือยัดเพิ่มที่นั่งตรงกลางกลายไปเป็น20ที่นั่งก็มี22ที่นั่งก็มียัดเข้าไปได้ยังไงก็ไม่ทราบนะอาจารย์ครับ
ครับ ตรงนี้เองเนี่ยเราก็ เพิ่งไปลงเคสอุบัติเหตุมาเคสหนึ่งซึ่ง
อืม
มีผู้โดยสารถึง19คัน
อ่า
แล้วรถที่วิ่งมาก็อยู่ๆก็เกิด ยางระเบิด
โอ้
แต่เราก็เป็นยางหลัง ด้านขวา
ครับ
เราก็มีความสงสัยเหมือนกันว่าส่วนหนึ่งมันมาจากการที่มีน้ำหนักบรรทุก
อืม
จำนวนมากอยู่ที่ด้านท้ายของรถหรือเปล่า
อืม
มันทำให้ยางอาจจะหมดสภาพเร็วขึ้นแล้วมันอาจจะทำให้มีผลต่อระเบิดของยางรถ แต่ตรงนี้เองก็คือเรายังไม่สามารถจะสรุปชัดเจนได้แต่มันก็เป็นข้อที่ต้องกังวลว่าตัวรถเองเขาก็คงออกแบบมาให้มีลักษณะการรับน้ำหนักได้ในระดับหนึ่ง
อืม
ตัวยางรถเองก็คงมีลักษณะการรับน้ำหนักได้อย่างหนึ่งแต่เวลาเราไปเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ของรถเนี่ย
ครับ
มันอาจจะส่งผลต่อน้ำหนักที่ลงบนล้อรถ
อืม
น้ำหนักที่ลงบนตัวรถที่มันเปลี่ยนแปลงไปครับ
ครับ ประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของการจัดการมองจุดนี้ยังไงครับการจัดการในขณะนี้ปัญหารถตู้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมากเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้เนี่ยเรื่องของรถตู้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหลายหน่วยงานมากเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกรมการขนส่งทางบกซึ่งเป็นคนดูแลกำกับดูแล เรื่องของบริษัทอย่างเช่นบขส.ขสมก.ซึ่งเป็นบริษัทที่รับสัมปทาน รวมไปถึงกลุ่มรถร่วมที่มาเข้าใช้สัมปทานสิ่งเหล่านี้มันเกี่ยวข้องกันไปหมดนะเราขาดการจัดการที่ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็เราก็ไม่สามารถกำกับดูแลได้เพราะรถร่วมก็เข้ามาร่วมคนที่รับผิดชอบก็คือบขส.
อืม
คนกำกับดูแลก็คือ ตัวกรมการขนส่งทางบก กรมการขนส่งทางบกก็อาจจะลงโทษเรื่องคนขับได้เรื่องของใบขับขี่แต่มาตัวบริษัทที่รับบริการรถร่วมเหล่านี้ ไม่ปฏิบัติตามก็ต้องไปให้บขส.หรือขสมก.ที่รับผิดชอบสัมปทานเป็นคนจัดการอีก
อืม
ครับ
ครับ ท่านถ้าสรุปโดยรวมๆปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากรถตู้ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในความเห็นของนักวิชาการที่ดูแลเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนจะมีข้อเสนอแนะ กับปัญหาในจุดนี้ยังไงบ้างครับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ครับ
ครับ ตอนนี้เนี่ยก็เห็นทางหน่วยงานราชการหลายหน่วยงานเขาก็เริ่ม มีความ เข้าใจปัญหาแล้วก็พยายามหามาตรการขึ้นมา
ครับ
อย่างเร็วๆนี้ทางกรมการขนส่งเอง มาตรการหลักๆอย่างเช่นเรื่องของ การใช้กำกับความเร็วด้วย RFID
อืม
บนถนนสายหลัก ซึ่งก็จะใช้ในการควบคุมความเร็วของรถไม่ให้สูงเกินได้ถ้าเกิดขับรถสูงเกินก็จะมีบทลงโทษที่รุนแรงขึ้น
อืม
ครับตรงนี้ก็เป็นมาตรการที่ดีในเรื่องของความเร็ว ส่วนอีกมาตรการหนึ่งก็คือในเรื่องของ รถใหม่เนี่ยก็บังคับให้มีเข็มขัดนิรภัย นะตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของลดความรุนแรงจากการเกิดอุบัติเหตุได้ แต่เราก็ยังไม่เห็นมาตรการในเรื่องของ การจัดการนะว่าจะมีระบบกำกับดูแลยังไงบ้าง เรายังไม่เห็นมาตรการในเรื่องของการกำกับการใช้ ประโยชน์ของรถบนถนนจริงว่าเวลามีการต่อเติมเนี่ยใครมีหน้าที่รับผิดชอบในการดูว่ามันเป็นไปตามนั้น มันเป็นไปตามที่ขออนุญาตหรือเปล่า และส่วนสุดท้ายก็คือตัวถนนเองเนี่ย เราควรจะมีการกำกับดูแลไหมว่าถนนประเภทไหนที่น่าจะให้รถประเภทนี้วิ่งได้หรือ ไม่ควรจะให้วิ่งครับ
ครับครับนี่คือประเด็นปัญหาเรื่องของรถตู้คงจะต้องติดตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็นักวิชาการที่จะต้องเข้ามาร่วมมือร่วมใจกันในเรื่องของการศึกษาเรื่องนี้เพราะว่าเราเห็นพักหลังอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นซ้ำซ้อนและก็ความรุนแรงก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆวันนี้ขอบคุณมากนะครับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทวีศักดิ์แตะกระโทกนะฮะหัวหน้าหน่วยวิจัยความปลอดภัยทางถนนจากมหาวิทยาลัยนเรศวรก่อนหน้านี้ก็เคยคุยกับอาจารย์ทวีศักดิ์บ่อยครั้งนะครับในเรื่องของการเข้าไปศึกษาเรื่องของการใช้ความเร็วบนท้องถนนวันนี้อาจารย์ทวีศักดิ์ก็ได้เข้ามาร่วมในการเข้าไปศึกษาวิจัยเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากรถตู้ ก็ชี้ให้เห็นแล้วทั้งเรื่องของความเร็วคนขับถนน ยานพาหนะการจัดการ ล้วนก่อให้เกิดปัญหาแล้วก็สิ่งที่มันเห็นการพัฒนาเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ก็คือว่า ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนนี้เป็นต้นไปเขาก็จะมีการพูดถึง RFID ในการที่จะควบคุมความเร็วของรถตู้ส่วนจะทำได้แค่ไหนอย่างไรต้องไปดูกันเล่นเดียวกันครับการไปติดตั้งระบบ GPS ก็ดีนะครับหรือว่าไปให้รถตู้มีเข็มขัดนิรภัยเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่มันจะแก้ปัญหาได้จริงหรือไม่อย่างไรเพราะว่าทุกวันนี้คนใช้บริการรถตู้เพิ่มมากขึ้นมันมีผลต่อเรื่องของการบริหารการจัดการในเรื่องของการขนส่งในเรื่องของการเดินทางอย่างไรเราจะไปคุยเรื่องนี้กับทางท่านผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศทางโลจิสติกส์ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ธนบุรีนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พงษ์ชัยอธิคมรัตนกุลตอนนี้อาจารย์พงษ์ชัยอยู่ในสายกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแล้วนะครับท่านอาจารย์พงษ์ชัยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับมองดูการให้บริการรถตู้ในปัจจุบันต้องยอมรับว่าตอนนี้เข้ามาครองใจคนที่ทั้งอยู่ในกรุงเทพแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดรถตู้ตอนนี้เข้ามาครองใจแทนรถบขส.แทนรถขสมก.และรถอีกหลายๆประเภทมองดูบทบาทรถตู้กับการเดินทางของผู้คนในขณะนี้ยังไงครับอาจารย์ครับ
จริงๆก็เป็นการ ลักษณะเป็นลักษณะประชาชนนะครับที่เขาใช้บริการรถตู้เนี่ย
ครับ
อาจจะได้ความเร็วนะครับ
ฮะ
เพราะว่าเนื่องจากปัญหาการจราจรเนี่ยในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยมันก็ไม่ได้น้อยลงไปนะครับวันยิ่งมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
อืม ครับ
ก็จะมีการจราจรการเดินทาง กันมากขึ้นนะครับรถตู้ก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการเดินทางที่ต้องการความเร็วนะครับ แต่ก็พบว่าปัจจุบันเนี่ยแม้ว่าได้ความนิยมมากขึ้นนะครับแต่ว่าความเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็ดูเหมือนกับมากขึ้นด้วยนะครับ
ครับอาจารย์ดูความเสี่ยงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากรถตู้ในระยะหลังในฐานะที่อาจารย์เองก็เข้ามาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับกรมการขนส่งทางบกด้วยเนี่ยเราแยกย่อยปัญหาอุบัติเหตุในพักหลังยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับครับ อย่างล่าสุดนะครับที่ทราบมาก็คือสถิติที่เกิดขึ้นเนี่ยไล่ตั้งแต่มกราคมปีที่แล้วนะครับ
ครับ
จนมาถึงกุมภาพันธ์นะครับก็ประมาณ12เดือนเกือบ13เดือนได้นะครับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเฉพาะรถตู้สาธารณะนะครับ
อืม
ไม่รวมรถตู้ที่รับนักท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะครับ ประมาณ45ครั้งนะครับ
ครับ
โดยเฉลี่ยก็ตกเดือนละประมาณ 3.5 ครั้งครับก็ถือว่ามากพอสมควรนะครับ ในจำนวน 45 ครั้งที่เกิดขึ้นเนี่ยครับก็เป็นความบกพร่องของผู้ขับขี่นะครับ เกือบ 41 กรณีนะครับ มีแค่ประมาณ 4 กรณีเท่านั้นเองนะครับที่เกิดปัญหาจาก ตัวรถนะครับหรือปัญหาอื่นๆนะครับก็เป็นเรื่องที่ น่าจะเกิดเยอะนะครับในถ้าพูดถึงในเรื่องของรถสาธารณะทั่วไปเนี่ยถ้าเทียบกับบขส.หรือขสมก.นะครับหรือรถที่มีขนาดใหญ่กว่าเนี่ยก็ถือว่าอัตราในการเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างสูงครับ
ครับ ผมเคยคุยกับอาจารย์เรื่องรถโดยสารสาธารณะมันควรจะมีการระบบติดตั้งระบบ GPS วันนี้ในความเห็นของอาจารย์เองเนี่ยมองยังไงเพราะว่ากรมการขนส่งทางบกบอกว่าวันที่1เมษายนนี้เราจะเอาระบบ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
RFID เข้ามาติดตั้งในรถตู้
RFID ใช่ครับ
อาจารย์มองจุดนี้ยังไงฮะมันจะช่วยได้ไหมฮะอาจารย์ครับ
ครับครับ ก็ตัว RFID ก็คงจะเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะครับในการช่วยกำกับ การเดินรถนะครับตัว RFID เนี่ยเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก่อนนะครับคือเป็นตัวคล้ายๆเป็นสติ๊กเกอร์นะครับมาติดอยู่ที่ตรงตัวรถตู้นะครับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะต้องมีตัวรับสัญญาณนะครับ
ครับ
ทางกรมเนี่ยคงจะตั้งตามจุดต่างๆนะครับที่เป็นที่ชุมชนหรือว่าเป็นกรณีที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุครับในเบื้องต้นคงจะติดอยู่บนทางด่วนหรือโทเวย์ต่างๆนะครับมันเวลารถวิ่งผ่าน บริเวณที่ติดสัญญาณเหล่านี้นะครับสัญญาณก็จะตรวจจับความเร็วนะครับถ้าความเร็วเกินกว่ากำหนด ที่กฎหมายกำหนดเนี่ยครับถือว่าเป็นเรื่องของการผิดกฎหมายครับอันนี้ก็เป็น แนวคิดนะครับที่จะเริ่มนำมาใช้ของกรมขนส่งทางบกครับ
ครับอาจารย์คิดว่า ถ้าหากว่าติดเฉพาะ RFID แล้ว GPS จะต้องเพิ่มเข้ามาด้วยไหมฮะ
ในเบื้องต้นนะครับเป็น GPS เนี่ย ข้อแตกต่างระหว่าง GPS กับ RFID ก่อนนะครับ RFID เนี่ย ติดที่ตัวรถก็จริงแต่ว่า จะต้องมีการตั้งตัวรับสัญญาณตามจุดต่างๆนะครับคล้ายๆเหมือนกับตัว RFID เนี่ยเหมือนกับ ที่เราเวลาผ่านทางด่วนแล้วต้องติดตัว Easy Pass นะครับ
ครับ
ติดข้างบนตรงนั้นนะครับแต่แทนที่จะเป็นกล่องแบบนั้นเนี่ยก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ติดมันก็จะต้องติดตัวรับนะครับคล้ายๆเหมือนกับด้านซ้ายด้านขวาเวลารถวิ่งผ่านนะครับ ตรงนั้นก็จะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงก็คือว่าจะต้องติดจำนวนเยอะมาก
อืม
นะครับถ้าจะตรวจจับรถ ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะครับซึ่งจะมีข้อแตกต่างจาก GPS นะครับ GPS เนี่ยจะติดอยู่ที่ตัวรถอยู่ตลอดเวลา นะครับก็จะทราบทุกระยะเลยครับตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางครับ
อืม
แต่ว่ามีข้อเสียอยู่ตรงว่า เรื่องการติด GPS เนี่ยก็จะมีการลงทุนที่สูงกว่า อันนี้ก็จะต้องมีการพิจารณามากขึ้นครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับถ้าเรามองดูสถิติที่เกิดอุบัติเหตุอย่างที่ท่านอาจารย์เรียนผู้ชมผู้ฟังไปเมื่อสักครู่เนี่ยถึงเวลาหรือยังครับเราอาจจะต้องรื้อใหญ่ในเรื่องของ
ครับครับ
ระบบความปลอดภัยของรถโดยสารสาธารณะครั้งใหญ่เลยทีเดียวครับอาจารย์ครับ
จริงๆจริงๆเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับอย่างกรณีรถตู้นะครับสมัยก่อนเนี่ยรถตู้มีเป็นหลักพันคัน
อืม
นะครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเป็นหมื่นนะครับ
อืม
เป็นหมื่นแล้วก็แทบจะ เป็นทางเลือกที่เป็นที่นิยมนะครับของผู้ใช้ แล้วก็ สะดวกในแง่ของการเดินทางตอนช่วงที่เป็นช่วงเร่งด่วนนะครับ แต่ว่าเมื่อมีรถจำนวนเยอะแบบนี้แล้วก็ใช้มากถึงขนาดนี้เนี่ย แน่นอนมันก็ย่อมจะมีโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุสูงเพราะรถไม่ใช่เป็นรถขนาดใหญ่ ครับรถเป็นขนาด จุคนประมาณสัก 10 ถึง 15 ที่นั่งเนี่ยนะครับแล้วก็มีอาจจะมีการดัดแปลง
อืม
เพื่อให้ บรรจุคนได้มากขึ้นอีกเลยนะครับ ลักษณะแบบนี้จะต้องเป็นเรื่องที่ภาครัฐจะต้องเข้ามาจริงจังมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเดินทางค่อนข้างเยอะนะครับเป็นแสนคนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ก็คงจะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและยิ่ง
อืม
จากสถิติแล้วเนี่ยมันเกิดจากพฤติกรรมของคนขับ
อืม
นะครับแม้ว่าเราจะไปติดเทคโนโลยีเราอาจจะไปบังคับนะครับแต่เราคงจะบังคับได้ไม่ตลอดทุกเส้นทางเนี่ยนะครับนั้นสุดท้ายก็จะมาลงอยู่ตรงพฤติกรรมแล้วก็จิตสำนึกนะครับของเจ้าของกิจการกับคนขับรถตู้นะครับ
ครับ ครับ รถตู้ในปัจจุบันเราก็คงจะเห็นนะครับว่าในระบบโลจิสติกส์มันก็มีการดัดแปลงมาใช้ในระบบการขนส่งในระบบการที่จะให้บริการอื่นๆครอบคลุมมากเนี่ยอาจารย์คิดว่า
ใช่ครับ
การวางแผนการบริหารการจัดการเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของถนนมันก็มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคนขับก็เกี่ยวข้องด้วยความเร็วก็เกี่ยวข้องด้วยการจัดการนี่คือดูว่าเป็นหัวใจสำคัญมากมององค์ประกอบเหล่านี้ยังไงครับท่านอาจารย์ครับ
ถูกครับ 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 ครับ คือจริงๆอย่างที่เคยเรียนนะครับไปก่อนหน้านี้จะเป็นปีแล้วตอน
ครับอาจารย์ครับ
นั้นจำได้ว่าเป็นช่วงที่ นักศึกษาของธรรมศาสตร์นะครับกับทาง
อืม
AIT กับสวทช.ขึ้นรถตู้แล้วก็ มาตกที่ทางด่วนจำได้ไหมครับตรงนั้นก็เป็นเรื่องที่เราวิเคราะห์ไปรอบหนึ่งนะครับ
จำได้ฮะโดยเมืองโทเวครับอาจารย์ ครับ
ก็จะเป็นเรื่องหลักๆหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ ถนนหนทางนะครับยกตัวอย่างเช่นอุบัติเหตุล่าสุดเนี่ยนะครับที่ตรงวงแหวนนะครับตรงทางเข้ากรุงเทพมหานครเนี่ยตรงนั้นก็เป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
อืม ครับ อืม
นะครับก็จะมีรถ10 ล้อนะครับรถ18
ครับ
ล้อไปจอดอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ลักษณะแบบนี้ครับ ตำรวจหรือผู้เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะต้อง
อืม
ป้องกันว่าบริเวณไหนเป็นเลสโซน
อืม
นะครับก็ลักษณะจะต้องไปสร้างระบบต่างๆบางครั้งก็จำเป็นต้องให้เกิดรถติดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะต้องติดไฟเขียวไฟแดงบริเวณตรงนั้นนะครับหรืออาจจะต้องทำเป็นลูกระนาดคลื่นเล็กๆตามจุดตรงนั้นนะครับก็จะทำให้รถเนี่ยสามารถที่จะ
อืม
ลดความเร็วลงไปได้นะครับ ด้านอีกด้านหนึ่งก็อย่างด้านเทคโนโลยีนะครับ RFID GPS ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ ด้านถัดไปก็ด้านที่เกี่ยวกับ การอบรมคนขับนะครับหรือว่าการฝึกคนขับเข้มงวดที่คนขับรถนะครับวันนี้เนี่ยจะต้องทำความเข้าใจว่า ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ครับที่จะ
อืม
มีใบขับขี่ธรรมดาก็สามารถที่จะขึ้นมาขับรถตู้ได้
อืม
นะครับอันปัจจุบันเนี่ยก็คงต้องเข้มตรวจเข้มมากขึ้นว่า รถตู้จำนวนเป็นหมื่นๆคันเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย มีใบขับขี่รถสาธารณะจริงๆเนี่ยถูกประเภทเนี่ย ใช่หรือเปล่า นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญอีกนะครับหรือในเมืองนอกนะครับถ้ารถสาธารณะแบบนี้เนี่ยก็จะต้องมีการตรวจสภาพของคนขับรถด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ว่ามีความพร้อมไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกายตางๆทุกปีก็จะมีการตรวจเข้มมากขึ้นนะครับ
อืม่
หรือตัวเจ้าของกิจการเองเนี่ยนะครับก็จะต้องมีจิตสำนึกนะครับในการให้บริการก็อาจจะต้องมีการตรวจแอลกอฮอล์
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยคงต้องเข้มงวดในเรื่องของระยะเวลาในการขับรถ นะครับไม่ควรจะเกิน8ชั่วโมง
ครับ
เนี่ยครับเป็นเรื่อง
อืม
ค่อนข้างเยอะหลายมิติครับแต่คิดว่าทางรัฐบาลทาง ผู้บริหารของกรมการขนส่งทางบกหรือแม้แต่กระทรวงคมนาคมเนี่ย
ครับ
ก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆครับ
ครับก็
แต่เรื่องหนึ่งนะครับฝากนิดนึงว่า
ครับ
อันหนึ่งที่เห็นเป็นประจำ
อืม
แล้วก็อยากจะให้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ดูแลบริเวณทางด่วนครับหรือโทเวย์ต่างๆเนี่ย เราจะเห็นว่ารถตู้สาธารณะเนี่ยพยายามจะแซงด้านซ้าย
โอ้ใช่อาจารย์ครับ
เรื่องนี้ครับอยากจะให้มารณรงค์ นะครับ แล้วก็สร้างจิตสำนึกที่ถูกต้องว่า ไม่รู้เขาไปเรียนขับขี่มาจากไหนนะครับหรือไปฝึกการขับขี่มาจากไหนเนี่ยผมจำได้ว่าตอนผม
ครับ ฝึก ฝึกขับแซงซ้าย <chuckles>
ใช่ครับตอนผม ได้ใบขับขี่แรกๆเนี่ยนะครับ
อืม
ถูกคุณพ่อคุณแม่เตือนนะครับพี่ๆเตือนว่าเวลาจะแซงรถเนี่ยต้องแซงข้างขวา
ครับ
นะครับแล้วข้างซ้ายเนี่ยไม่ควรจะไปแซง
อืม
ครับแต่เราดูพฤติกรรมสิครับเวลาเราเห็นอยู่บนทางด่วนนะครับหรือแม้แต่ บริเวณวงแหวนต่างๆเนี่ย
ครับ
กลายเป็นพฤติกรรมเลียนแบบที่ไม่ถูกนะครับ
ครับ
ขับไปทางด้านซ้ายตลอด
อืม
แล้วมันก็โอกาสเกิดอุบัติเหตุสูงนะครับแล้วรถตู้เนี่ย
ครับ
เข้าใจนะครับพยายามจะเร่งทำเวลาทำรอบต่างๆก็สังเกตว่าที่มันเร็วก็เพราะว่าขับผิดระเบียบผิดกฎจราจร
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็แซงไปด้านซ้ายทำให้เกิดอุบัติเหตุเหมือนกันครับ
ครับ
พฤติกรรมแบบนี้พอขับออกต่างจังหวัดเนี่ยมันยิ่งอันตรายใหญ่
อืม
ยกตัวอย่างเช่น รถตู้ที่เพิ่งเกิดอุบัติเหตุที่ขนเพื่อนบ้านที่เป็น
ชาวเขมรครับ
แรงงาน กัมพูชานะครับ
ครับ
สังเกตว่านี่ก็เป็นพฤติกรรมที่กลายเป็นนิสัยไปแล้ว
อา
ว่าถ้ารถติดมากๆก็จะแซงไปทางด้านซ้ายแล้วเป็นยังไงอะครับไปเจอ
ครับ แซงซ้ายเลย อา เจอรถตู้รถบรรทุก
รถ เขาจอดอยู่
อืม
นะครับอันนี้รถเขาจอดอยู่เนี่ยจอดนี่ก็ผิดนะครับ
ครับ
แต่ว่ามันผิดมหันต์เพราะว่าพฤติกรรมของเราไปแซงด้านซ้ายก็มีโอกาสที่จะไปเสยไปเกยแบบนี้นะครับ
อืม
เนี่ยอยากจะให้ทางภาครัฐเนี่ยนอกเหนือจากเรื่อง อื่นๆที่จะปรับปรุงแล้วเนี่ยการสร้างจิตสำนึกหรือการรณรงค์ไม่ให้แซงทางด้านซ้าย
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่จะป้องกันได้ในอนาคตเช่นเดียวกันครับ
ครับโอ้วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับท่านอาจารย์พงษ์ชัยครับถ้าคืบหน้ายังไงจะเชิญอาจารย์มาพูดต่อวันนี้ขอบคุณนะอาจารย์ครับ
ครับครับครับ ครับครับได้ความยินดีครับครับสวัสดีนะครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพงษ์ชัยอธิคมรัตนกุล ผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศทางโลจิสติกส์นะครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารธนบุรีนะครับ นี่ก็ให้มุมมองที่ ดีมากเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพฤติกรรม เลียนแบบในเรื่องของการขับแซงซ้าย บนทางด่วนและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังขับรถทุกๆเช้าก็คงจะเห็นโดยเฉพาะรถตู้แม้แต่ทั้งรถขสมกก็เถอะ นะฮะวิ่งแซงซ้ายโอ้โหรถคันใหญ่นะฮะบางทีวิ่งเร็วมากนะแซงซ้ายของรถขสมกเนี่ย ปัดไปอย่างงี้อย่างงี้โอ้โหเราขับรถอยู่บนทางด่วนเห็นเลยนะฮะ นี่คืออะไรที่มันเกิดขึ้นทำไมถึงมีพฤติกรรมอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วมอเตอร์เวย์ต่างจังหวัดไม่ต้องพูดถึง ถ้ารถติดข้างหน้าคุณจะเห็นเลยรถตู้จะตัดเลนพิเศษขึ้นมาอีกเลนหนึ่งวิ่งซ้ายตลอดพอถึงสะพานก็เบรกเอียดแล้วก็ปาดหน้ารถที่เขาวิ่งถูกทางนี่คือพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นบนท้องถนนตำรวจทางหลวงนี่ว่ายังไงจริงๆวันนี้เราไม่มีแขกตำรวจทางหลวงนะ